ในคลิปนี้นะครับมาแนะนำกระเป๋า Messenger Bag ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่า มันจะแปลกๆหน่อย ถ้าเกิดบอกราคาไปเนี่ยจะแบบว้าวเลยนะครับ อยู่ข้างหน้าผมนี้แล้ว ก็คือตัวนี้ครับ เป็น Ulanzi BC08 Camera Sling Bag B010 นะครับ ผมขอเรียกสั้นๆว่า Ulanzi BC08 ละกันนะครับ กระเป๋าใบนี้นะครับ ตอนได้มาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าเฉยๆ แต่พอใส่แล้วก็เอาไปใช้ 1 วันเนี่ยใส่ของต่างๆนะ รู้สึกว่ามันเป็นกระเป๋าที่ น่าจะถูกใจหลายๆคน เนื่องจากว่ามันเป็นกระเป๋าที่ราคาไม่ได้แพงเลยครับ แล้วก็เอาไปลุยน้ำลุยฝนลุยฝุ่น หรือแม้กระทั่ง ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะเปื้อนอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นราคาที่ถูกมาก แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันต่างๆของกระเป๋าใบนี้กันนะ ก่อนอื่นเนี่ยดูขนาดก่อนเลย ขนาดความยาวตรงนี้นะครับคือ 37 เซนติเมตร แล้วก็สูงนะครับ สูง 220 เซนติเมตร ส่วนความกว้างตรงนี้นะครับ 11 เซนติเมตร ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้าง ไซส์กลางๆนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป รู้สึกว่าใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยกำลังดีเลย ดูด้านหน้าครับ สังเกตว่าตรงนี้เป็นเหมือนตีนตุ๊กแกครับ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเอาไว้แบบแปะ เป็นแบบว่าเป็นสไตล์เรานะครับ เป็นแผ่นตีนตุ๊กแกเหมือนกันมาแปะเป็นประดับตกแต่งแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือ Ulanzi ออกแบบมาไว้นี้ แต่ส่วนตัวผมแล้วก็เฉยๆนะครับ ไม่ต้องมีก็ได้ แต่มีไว้ก็เอาไว้ตกแต่งนะครับ แล้วก็เป็นกระเป๋าแบบ เวลโครหรือว่าตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับ มันเปิดแบบนี้ครับ ไม่ได้มีตัวล็อกอะไรนะครับ ส่วนตัวล็อกที่เห็นอยู่ด้านล่างเนี่ย มันเป็นเหมือนแบบขยายเอาไว้แบบว่ารัดพวกขาตั้งกล้องหรือว่าอื่นๆที่เป็นลักษณะเป็นยาวๆเอาไว้รัดตรงนี้ก็เป็นขยายออกมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดูขยายว่าขยายยาวได้แค่ไหน โอ้ นี่ก็จุเยอะเหมือนกันนะ คือเหมือนเป็นเสื่อเงี้ย เป็นเสื่อเวลาไปดูแคมป์เงี้ย แล้วก็หนีบไวๆตรงนี้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่ามันเกะกะครับ ก็อยากจะให้มันคงสภาพไว้แค่นี้นะครับ ไม่อยากให้มันห้อยยาวหรือว่าเอาอะไรไปติดข้างล่างอะไร โอเค ก็ใช้เวลาหน่อย พับเก็บตรงนี้ก็ให้มันเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเวลาวางปุ๊บตรงนี้เนี่ย ตรงด้านล่างของตัว คลิปตรงนี้เนี่ยก็จะสัมผัสกับพื้นโดยตรงครับ อันนี้ก็ระวังนิดนึงครับ มาดูด้านบนก่อนนะครับ ด้านบนก็คือเป็นแบบหูหิ้วด้านนี้นะครับ ซึ่งหูหิ้วตรงนี้เนี่ยมันมีความหนานะ เห็นมีความหนา มันไม่ใช่เป็นแบนๆธรรมดา แปลว่าตรงนี้เนี่ยมีเสริมบุข้างในเวลาจับแล้วเนี่ยมันจะนุ่มๆมือนะครับ เวลาถือ แล้วก็มีซิปด้านหลังนี้ครับ ตรงนี้ก็คือเป็น1ช่องเอาไว้เก็บเล็กๆ จริงๆอันนี้ก็คือเก็บเล็กๆน้อยๆครับ พวกเป็นแผ่นกระดาษ พวกสมุดโน้ต หรือว่าเป็นพวก ปากกาอะไรเงี้ยก็ใส่เข้าไปได้นะครับ โอเค ตรงนี้ไม่ต้องใช้ความจุอะไรเยอะมากนะครับ ตรงซิปนี้คือชอบมากครับ จริงๆแล้วซิปสมัยใหม่เนี่ยตรงนี้ชอบจนเป็นแบบว่าเป็นโค้งๆแล้วก็เวลาดึงอะไรมาเนี่ยมันจะขาดง่ายมาก อันนี้ก็คือให้เป็นธรรมดาอย่างนี้แหละครับ อย่างเงี้ยดึงง่ายแล้วก็ทนทานกว่า ด้านข้างครับ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นแบบเหมือนใส่กระบอกน้ำใส่กระบอกน้ำแล้วก็สามารถขยาย ตรงนี้มาได้ มันก็จะเป็นยางยืดนะครับ ยางยืดแล้วก็ใส่พวกขวดน้ำ ใส่พวกขวดน้ำเล็กๆ พวกขวดน้ำ5 บาท 10 บาทเงี้ยใส่ได้ ประมาณนี้ มันก็จะยื่นๆมาหน่อยครับ ตรงนี้มันจะไม่ได้สวยงามละ แต่ว่าใช้เป็นฟังก์ชันเอา หรือถ้าเกิดว่าใครไม่เก็บขวดน้ำ อย่างผมนะครับจะชอบเอาแอลกอฮอล์พวกนี้เหน็บใส่กระเป๋าด้านข้างแบบนี้นะครับ ก็คือใส่เข้าไปเลยปึ๊บ แบบนี้ก็สะดวกดีนะครับ อยู่ข้างนอก เวลาหยิบใช้ก็หยิบง่ายๆเลย ตัวของเนื้อผ้ากระเป๋า BC08 ตัวนี้นะครับ เป็นโพลีเอสเตอร์ครับ ก็คือกันละอองน้ำละอองฝุ่น แต่ว่าไม่ได้กันน้ำเข้าแบบกระเป๋าที่เป็นแบบพวก present ว่ากันน้ำอะไรครับ อันนี้คือด้านนอกเนี่ยกันละอองน้ำเฉยๆเลยนะ มาดูด้านในนะครับ เปิดเป็นไง ตรงนี้เปิดเป็นแบบตีนตุ๊กแกเวลโครนะครับ แบบที่บอก ตัวตีนตุ๊กแกด้านบนเนี่ยครับ ให้มาเป็นแบบสมัยใหม่นะครับ เป็นพลาสติก แล้วก็เป็นบางๆ แล้วก็ดูมีความทนทานนะครับ ใช้เป็นนานๆตรงนี้ไม่ได้แบบยุ่ยเละพังอะไรนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นตีนตุ๊กแกแบบดั้งเดิมเลยครับ แต่ว่าให้ความแบบดูเป็นเหมือนไหมพรมนะครับ เนี่ยก็คือเป็นเหมือนธรรมดาเลย แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยจะถูกทำแบบเป็นช่องมาช่องๆอย่างเงี้ยครับ เอาไว้แบบใส่ จุกจุกจิกจิกนะครับ อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะรูดลงไปเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ยาง มันเป็นแบบเชือกแบบรัดธรรมดาเลย ก็ถ้าเกิดว่ามันพอดีเนี่ย อย่างยาดมผมเนี่ยพอดีมันก็จะพอดีใส่เร็วๆง่ายๆนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ไปใส่พวกแบตเบิดอะไรอย่างนี้ อาจมีสิทธิ์ร่วงเนาะอย่างเงี้ยอาจมีสิทธิ์ร่วงถึงแม้ตอนนี้มันจะแน่นก็เถอะ แต่มันไม่ได้เป็นรองรับปลอดภัยอะไร มีสิทธิ์ร่วง เพราะฉะนั้นไอ้พวกติดเนี่ยก็ใช้แบบติดง่ายๆไวๆคล้องไวๆ แล้วก็เดินทาง พอรู้สึกตัวได้ก็หยิบออกมาเก็บที่อื่นแทนอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือถูกออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจุถึง 9 ลิตรนะครับ ซึ่ง 9 ลิตรเนี่ยกระเป๋าจะต้องแบบ แปะอยู่ด้านบนเป็นทรงขนาดนี้นะครับ มันก็จะมีความใหญ่ขนาดนี้เลย สูงแล้วกันมีความสูงขึ้น ก็สามารถจุได้ 9 ลิตร แต่ถ้าเกิดว่าเราปิดในช่องเล็กสุด ช่องเล็กสุดคือประมาณแถวๆนี้ก็จะได้ประมาณ 6 ลิตรนะครับ ไซส์แบบนี้ Ulanzi BC08 ครับก็มีเป็นกระเป๋าที่มีสายสะพายแบบนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้โดดเด่นเลยคือมีตัวรองไหล่และสามารถ ถอดออกมาได้ ถอดออกมาได้นะครับ อันนี้คือถอดเก็บเลยไม่ใช้ก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันจะมีความหนาอยู่ บางคนชอบบางคนไม่ชอบนะครับ ก็จะติดไว้จะแกะไว้ก็ได้ ตัวด้านหนาๆนี่คือเป็นหนังเทียมนะครับ ก็เอาไว้รองไหล่ตรงนี้ก็เป็นแป๊กธรรมดา สายให้มาค่อนข้างยาวเลยครับ เดี๋ยวสวมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับขอข้ามดูด้านในก่อนนะ ด้านในเปิดมาครับ จะมีชั้นที่ไม่ซับซ้อนครับ เป็นตรงๆง่ายๆ ไม่ได้มีความแบบ หลายชั้นหรือว่าเรียบหรูอะไรนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งช่องเล็กๆนะครับ เอาไว้ใส่พวกตรงเนี้ยไว้ใส่แบตเตอรี่ต่างๆได้เนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้ได้ปกติผ้าเพื่ออย่างเงี้ยใส่เข้าไปได้ นี่คือทุกอย่างรวมไปนะครับ ตรงนี้ไม่มีซิปปิดอะไรนะครับ จะมีคืออีกด้านใน ด้านนี้ก็จะมีซิป เหมือนกันนะครับ เป็นช่องคล้ายๆกัน แต่ว่าตรงนี้มีซิป นี่มีเก็บแบตอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใบนี้จะแถม เขาเรียกว่าอะไร insert insert เหมือนเอาไว้ใส่กล้อง ถ้าไม่ใส่เนี่ยเอาออกไปนะครับ มันก็จะดูแบนมากนะแบนมากแล้วก็ดูเบาขึ้นไปอีกนะครับ ด้านในก็มีขนาดกว้างๆปกติอย่างนี้ ซื่อๆตรงๆเลย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ใส่ถ้าเกิดใส่หนังสือใส่สมุดอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ มีกระเป๋ามีเสื้อผ้าปั๊บปั๊บปั๊บก็ใส่เข้าไปได้ประมาณตัว2ตัวนะ ตรงนี้เป็นผ้านะครับ เริ่มเป็นผ้าละ มันเป็นผ้าปะตรงนี้เป็นผ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกธรรมดา ก็คือในส่วนของภายในช่องนี้จะเป็นผ้าหมดเลย เอาไว้รองรับการใส่อุปกรณ์ที่ กันรอยขีดข่วนอย่างเช่นกล้องนะอันนี้คือเป็นกระเป๋ากล้องนะ ก็คือใส่มา ก็จะเป็นผ้าก็จะไม่ทำลายพวกอุปกรณ์ข้างในนะ จริงๆ ถ้าภาพตัวอย่างต่างๆเนี่ยก็ใส่ iPad นะครับ แต่ว่า iPad ต้องเป็นพวก iPad mini เล็กๆนะครับ ใส่มันจะพอดีของผมมี iPad Gen 10 ใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะสูงขึ้นหน่อยนะ เดี๋ยวใส่ให้ดูก็จะสูงหน่อยแล้วก็มีตัวปิดแบบนี้ นะครับ ช่องไม่ซับซ้อนอะไรหมดแล้วครับ มีแค่นี้ คราวนี้มาดูในส่วนของ Insert กันบ้างครับ Insert ถ้าเกิดว่าตอนซื้อมาใหม่ๆเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งแล้วก็เรียบ อาจจะพับไม่ถูกนะครับ พับแบบผิดๆถูกๆเลย ก็สังเกตไว้นะครับ ตัว Insert ที่มีลายแบบนี้ครับ มันมี 2 พื้นผิวนะ ลายเป็นลายริ้วๆอย่างนี้กับแบบเรียบๆอย่างนี้ แบบเรียบๆนี้ให้ถือว่าเป็นด้านล่างครับ เป็นด้านพื้น แล้วเราก็พับตามรอยมาได้เลยนะครับ พับตามรอยมาได้เลยปึ๊บ เนี่ย พับตามรอยมาได้เลยปึ๊บ ให้มันเป็นทรงเชฟอย่างนี้ครับ ให้มันเป็นทรงเชฟอย่างนี้ แล้วก็ชอบฝั่งไหนก็ใส่เข้าไปเลย นะ ชอบฝั่งไหนก็ใส่ไปเลยผมสมมติเอาฝั่งนี้ แล้วก็จะแบ่งครึ่งแบบนี้เห็นไหม หรือจะแบ่งครึ่งแบบนี้แบบไหนก็ได้ เพียงแต่ว่า มันจะความจุไม่เท่ากันนะครับ ผมก็แนะนำให้เป็นแบบแนวนอนแบบนี้เข้าไปเลยนะครับ ก็คือวางสวมอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีเวลโครด้านสองข้าง ก็ไว้แปะกับด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะ พอใส่ insert เข้าไปเนี่ยก็จะมีความหนาๆขึ้นมาทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นพอรวม insert เข้าไปแล้วเนี่ยน้ำหนักของกระเป๋าก็อยู่ที่ 675 กรัมนะครับ แต่จริงๆ ตัวเลขมันเยอะนะ แต่จริงๆมันคือเบาๆ สายนะครับให้มาค่อนข้างยาวมากเลยครับ ยาวมากเลยจริงๆนี่คือยาวได้อีกนะ ถ้าเกิดว่าอยากแบบลากพื้นเนี่ยก็ยาวได้อีก ตอนนี้ผมปรับมาประมาณนึง เพราะว่าเอาไว้ใช้แค่ด้านข้างแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ด้านข้างแบบนี้ นะฮะ แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ ผมมีตัวที่รองไหล่จะใส่เข้าไปก็ได้ ตอนนี้ผมไม่ใส่ มันก็จะมีความแบบ ลูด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 ไปเลยครับ ลูดลูดไปเลย ลูดไปเลย เดี๋ยวลองใส่ เสร็จแล้วแล้วก็มันสามารถเก็บไอ้พวกสายต่างๆได้มีรอยให้เก็บสายนะครับอันนี้ก็ทำมาเรียบร้อยมาตรฐานดี ก็ลองไหลไปปุ๊บนะของผมจะชอบแบบเอาไว้หลังนิดนึงก็ให้มันอยู่หลังแบบนี้ หรือว่าถ้าอยากสั้น ก็ดึงขึ้นมาเลยทันที ปึ๊บ อย่างนี้ก็ได้ นะ อันนี้เวลาแบบว่า นั่งมอเตอร์ไซค์หรือว่าแบบเดินเร็วๆนะเดินเร็วๆ ผมก็ชอบเอาประมาณแค่นี้ประมาณระดับเอวนะครับมันก็จะหยิบง่ายหยิบง่าย แบบนี้ก็ได้นะ เห็นไหมมองเห็นไหม บางคนชอบแบบแค่ง่ายๆสะพายเร็วๆ ก็ไว้ด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นแนวแบบ ออฟฟิศหน่อยนะเหมือนออฟฟิศหน่อย ก็เป็นกระเป๋าทั่วไปนะครับผมเรียกว่าเป็นกระเป๋า everyday sling bag ได้เลยนะครับ ใช้ยังไงก็ได้นี่ก็ได้สั้นๆ ชึบ คราวนี้นะครับเดี๋ยวลองใส่ของให้ดูกันว่าวันนี้1วันที่ผมเอาไปใช้มาเนี่ยใส่ของอะไรบ้างอยู่บนโต๊ะแล้วนี่ ครับของไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่าต้องการลดน้ำหนัก ของกระเป๋าลงนะครับ ลองเลยใส่ผมขอหันมาทางนี้นะครับจะได้เห็นเหมือนแบบมุมมองที่ผมเห็นอันแรกเลยที่ต้องติดตัวไปตลอดนะครับเพราะว่าเริ่มติดแล้วก็คือกล้อง compact ตัวหนึ่งตัวนี้เป็น Sony ZV-1 Mark II นะครับตัวนี้ก็คือติดตัวตลอดแล้วก็ มีแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งว่ะแบตเตอรี่อยู่ในนี้ ใช่ไหมวะ มีแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งอยู่ในนี้นะครับก็ใส่เข้าไป ก่อนใส่กล้องเนี่ยผมจะจัด insert กระเป๋าแบบนี้นะครับก็คือจะให้ตัว insert เนี่ยอยู่ริมด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาเนื่องจากว่ากล้องมันเล็กอ่ะ นะครับกล้องเนี่ยมันใส่ฝั่งนี้ได้ตรงนี้ดูเยอะไปผมก็จะเอาอันเนี้ยชิดริมนะครับก็ชิดริมเข้าไปเลยปั๊บ ปั๊บโอเคนะชิดริมแล้วพอชิดริมปุ๊บก็ ผมก็จะใส่เข้าไปชิดด้านใดด้านหนึ่งประมาณแค่นี้เองกระเป๋าสตางค์1ใบแล้วก็มีฮาร์ดดิสก์ SSD นะครับ power bank ก็ใส่เข้าไปปากกาผมชอบใส่ข้างหน้าอันนี้คือหูฟังครับแบตเตอรี่ Mac ต่างๆนะครับมันก็จะใส่เข้าไปรวมอย่างนี้มีเมาส์สำหรับ MacBook เนี่ย ก็จะ <laughs> ตรงนี้จะงงๆหน่อยก็ม้วนๆม้วนๆใส่กันเข้าไป จึ๊บ เสร็จแล้วนะครับก็ปิด ซึ่งเวลาปิดเนี่ยผมก็จะให้มันหลวมๆหน่อยครับหลวมๆหน่อยสักแถว2ปุ๊บ ดูเรียบร้อยนะครับก็จะมีความอ้วนมันนิดนึงมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยถูกคอมแพคอยู่ในนี้แล้วนะครับเดี๋ยวใส่ให้ดูว่าเป็นยังไงถืออย่างนี้ก็ได้นะครับแบบที่บอกไปคือถือก็จริงๆมันไม่ใช่เป็นถือเป็นกระเป๋านักเรียนตลอดเวลานะจริงๆไอ้ถือเนี่ยคือวางไว้นะครับวางไว้แล้วก็ถือแบบเร็วๆนะถือเร็วๆเพราะว่ากระเป๋ามันถูกออกแบบมาให้สะพายนะให้สะพายอ่ะสะพาย วันนี้ก็ห้อยแบบนี้ไปนะครับ แล้วทุกคนก็แบบเฮ้ยทำไมมาแค่นี้วะแล้วก็ถือคอมมานี่อีกตัวหนึ่ง เนี่ยหนุ่มออฟฟิศ ก็ถือว่าลดน้ำหนักของกระเป๋าจากเดิมที่เราใช้ใบหนักๆใหญ่ๆนะครับ ผมมีอีกใบหนึ่งอยากให้ดูมี iPad Gen 10 ตัวหนึ่ง จริงๆมันก็ยัดได้นะเพียงแต่ว่า มันก็จะเพิ่มน้ำหนักกระเป๋าเข้าไปอีกนะ เราลองใส่ iPad Gen 10 ใส่ตรงนี้ ชุบๆ โหมันจะแน่นๆหน่อยแฮะ สุดละสุดพื้นละสุดละแล้วก็ต้องมาคล้องหน่อย เหมือนในรูปเป๊ะคือมันจะยื่นอย่างนี้มาหน่อยสำหรับ iPad ที่มีขนาดใหญ่นะครับจริงๆ iPad ที่จะใส่ตรงนี้น่าจะเป็นพวกมินินะ มินิโอ้ยคราวนี้แปะด้านบนสมใจปั๊บ ก็น้ำหนักเพิ่มตาม iPad นะ iPad เบาก็เพิ่มไม่เยอะ iPad หนักหน่อยมันก็จะเพิ่มหนักมาหน่อยปุ๊บ ผมโอเคละ เนี่ยของผมโอเคละ แล้วถ้าเกิดวันไหนนะครับต้องการไปเที่ยวเนี่ยผมก็จะพกกล้องเล็กๆขึ้นมาหน่อยนะครับเล็กขึ้นมาหน่อยคือเป็นกล้องที่เปลี่ยนเลนส์ได้ครับเดี๋ยวลองใส่ดูว่าเป็นยังไงนะครับขอสลับมาตรงนี้แต่ว่าการใส่เลนส์ประเภทแบบ 2-3 เลนส์แบบนี้นะครับต้องจัด insert ใหม่นะตอนนี้ insert มันจะเป็นแบบเหมือนที่ผมใส่ไปทำงานทุกวันนะครับผมก็จะจัดเอา insert เนี่ย ไว้อีกแบบหนึ่งก็คือเอาไว้เป็นแนวตั้งแบบนี้ ผมก็จะเอา insert ใส่ไปในท่านี้เลยนะครับใส่ไปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น ไว้งี้ดีกว่าเป็น insert ไว้ได้2ชั้นนะ ไว้2ชั้นนี้ จึ๊บ จริงๆผมต้องจัดใหม่แฮะต้องให้มันอยู่ชิดริม แต่ว่ามันจะหยิบยากหน่อย มันจะหยิบยากหน่อยชุบ เข้าไปแล้ว1เลนนะ1เลนผมก็พับแล้วก็ไว้ชั้น2ได้อีกอันหนึ่ง อันนี้ต้องจัดใหม่ดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวเลนมันกระแทกกัน ปุ๊บโอเค ตอนนี้ผมมี2เลนอยู่ในนี้ละนี่ชั้น2แล้วก็มีชั้น1แล้วก็เอาอีกตัว กล้องใส่เข้าไปเลยปึ้ง แค่นี้นะครับ เนี่ยมีแค่นี้ จริงๆแค่นี้ คราวนี้เนี่ย ถ้าต้องการแบตเตอรี่เพิ่มก็มาใส่ช่องนี้ใส่ช่องต่างหรือว่าจะใส่พวก power bank เพิ่มผมก็จะเอากระเป๋าสตางค์เนี่ยเป็น partition ในตัวจริงๆถ้ามีอีกชั้นนึงจะดีนะ ก็ใส่แค่นี้เลยนะมันจะได้ไม่กระแทกอะไร น่าจะแถวนี้ชึบ โอเค ก็ถือไปอย่างนี้ ลำลองได้หรือว่าขี้เกียจก็ใส่ให้มันสะพาย ข้างหลังนี้ไปเลย แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะ อยากจะเอากล้องที่ใหญ่กว่านี้ได้ไหม เดี๋ยวลองดูยังไม่เคยลองเหมือนกัน ก็ผมมีเป็น Sony A7C นะครับ แล้วก็กับเลนส์ที่มีขนาดหน่อยคือ 28 70นะ28 70 แต่ว่าถ้าเกิดกล้องใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย ผมจะเอาไปแค่เลนส์เดียวนะ พกไปแค่เลนส์เดียว ผมก็เอา insert เข้ามาเป็นทรงเดิมเลยอันนี้เลยนะทรงเดิม แล้วผมก็เอากล้องจะไว้ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ แต่ผมชอบถนัดวางแบบนี้ ชึบ คราวนี้ก็ใส่เหมือนเดิมครับ สิ่งที่มีคือกระเป๋าสตางค์กับ power bank โอ้ อันนี้คือเหลือเลยนะเหลือเลย มีแค่นี้นะครับ นี่คือเอากล้องโปรใหญ่ใส่เข้าไป อีกอันนึงที่จะต้องไปบ่อยๆแล้วอะพวกไวเลสก็ใส่เข้าไปด้วยกัน จึ๊บ อย่างนี้ก็ได้ หรือเอาอีกตัวหนึ่งก็ได้ สมมติผมไม่ใช้ตัวนี้ใช้ตัวอื่น ก็ใช้ชุดนี้ก็ได้ อันนี้ผม Saramonic B-Link 500 B2 Plus แล้วก็พวกถุงสายต่างๆ ก็ใส่เข้าไป ชึบ อันนี้จะเบานะ พวกไวเลสพวกนี้เบา ก็พอได้ พอถูไถ ชึบ กระเป๋าก็เริ่มมีน้ำหนักนะครับ เพราะว่าเราใส่กล้อง A7C ไปเริ่มหนักละ ก็สะพายปึ๊บ จริงๆ แค่นี้ก็ได้ แล้วเวลาทำงานเนี่ย เรา จะเอากล้องออกมาทำงานนะ จริงๆ อันนี้มันคือใส่เดินทาง แล้วก็ถ้า เราทำงานปุ๊บ ตรงเนี้ยมันจะเบาละ เพราะว่าเราเอากล้องมาใช้ข้างนอก ติดไวเลสอะไรข้างในปุ๊บ ก็จะเบาขึ้นอีก เนี้ยเบาละนะครับ อันนี้ก็เอาไปใช้ทำงานแบบ ปกติใน ประจำวันได้เลย นี่ก็คือกระเป๋า Ulanzi BC08 Camera Sling Bag นะครับ ถือว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะครับ ราคาหน้าเว็บไซต์ตอนนี้ของทาง Ulanzi Thailand นะครับ อยู่ที่ 1,099 บาทนะครับ โห ราคานี่คือดุเดือดมาก อยากจะแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีติดตัวไว้สำรองนะครับ ใบที่ 3 ใบที่ 4 นะครับ นี่คือใบที่ 3 ใบที่ 4 นะ ไม่ใช่ใบแรก ก็ใส่ไว้ลุยๆ ลุยน้ำ ลุยฝน ลุยกันกระแทก ไปลุยอะไรก็ได้อะที่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่ามันทำความสะอาดง่ายนะครับ ตรงเนี้ยใช้ เนี่ยถ้าเกิดเห็นรอยเห็นอะไรเงี้ย เดี๋ยวเอา น้ำลูบๆอะไรหน่อยก็หายละนะครับ อันนี้คือกระเป๋าที่ไม่ต้องไปห่วงอ่ะ ก็ใช้มันไปเลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทาง Ulanzi Thailand ด้วยนะครับ ใครสนใจเนี่ยเข้าไปดูในเว็บไซต์ Ulanzi Thailand หรือ Facebook Ulanzi Thailand เช่นเดียวกันนะครับ มีแกดเจิตต่างๆเพียบเลย วันนี้ต้องขอบคุณทาง Ulanzi Thailand ด้วยครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ